สวัสดีครับ ผม X thaifranchise นะครับ ขอพาคุณผู้ชมเข้าสู่งาน Thailand Franchise Business and Opportunity ปี 2022 นะครับ ซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่ 18 แล้วนะครับ เป็นงานที่รวบรวมธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใหญ่ที่สุดในงานมีประมาณ 100 บูธแฟรนไชส์ที่สำคัญนะครับ มีธุรกิจแฟรนไชส์จากประเทศเกาหลีด้วย หรือว่า Korea Pavilion นี่ประมาณ 8 บูธ 8 แบรนด์ด้วยกัน ส่วนในงานจะมีธุรกิจแฟรนไชส์ที่น่าสนใจอะไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ
ยิ่งใหญ่สมกับเป็นงานแฟรนไชส์สุดท้ายปลายปี 2565 สำหรับ Thailand Franchise and Business Opportunity 2022 ปีที่ 18 ซึ่งจัดขึ้นที่ Hall 103 ไบเทคบางนา ระหว่างวันที่ 20-23 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา งานนี้ได้รวบรวมแฟรนไชส์น่าสนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศไว้จำนวนมาก เป็นงานที่จุดประกายไอเดียให้คนที่อยากสร้างธุรกิจ ได้มองเห็นช่องทางในการลงทุนมากยิ่งขึ้น และยังเป็นช่องทางอันดีในการที่ธุรกิจจะได้ต่อยอดการลงทุนของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ และแน่นอนว่าเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมงานนี้ สำหรับใครที่พลาดโอกาสร่วมงานไม่ต้องเสียใจ เรามีรีวิวงาน TFBO 2022 มาฝาก เจาะลึกทุกรายละเอียดในงาน เจาะลึกทุกบรรยากาศที่น่าสนใจ แค่ได้รับชมรีวิวนี้ก็เหมือนมาเดินในงานนี้ด้วยตัวเองกันเลยทีเดียว เป้าหมายของการเข้าร่วมงานนี้ทุกคนมุ่งหวังว่าจะได้เจอกับสุดยอดแฟรนไชส์และธุรกิจที่น่าสนใจ ซึ่งก็จัดให้ตามต้องการ งาน TFBO 2022 ได้จัดพร้อมกันกับอีก 2 งานใหญ่คือ TRAFS 2022 ปีที่ 16 งานแสดงนานาชาติอันดับ 1 อุปกรณ์ วัตถุดิบ และของใช้สำหรับธุรกิจโรงแรม Hospitality Food Service และงาน ASEAN Retail 2022 ปีที่ 7 งานแสดงนานาชาติสำหรับธุรกิจค้าปลีกและในงานนี้เราจึงได้เห็นธุรกิจน่าสนใจมากกว่า 100 แบรนด์ที่ครบทุกความต้องการทั้งอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องหยอดเหรียญ ธุรกิจสะดวกซัก คาแคร์ งานบริการ ธุรกิจค้าปลีก เป็นต้น และไม่ใช่แค่ธุรกิจในเมืองไทย แต่มีแฟรนไชส์จากต่างประเทศ ทั้งญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวัน อเมริกา และอีกหลายประเทศเข้าร่วมในงานครั้งนี้ด้วย สิ่งที่ได้เห็นในงานนี้จึงพาให้เราตื่นตาตื่นใจกับธุรกิจแปลกใหม่ เป็นโอกาสอันดีของผู้ประกอบการที่จะก้าวตามเทรนด์การลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นโอกาสอันดีของคนทั่วไปที่สามารถเลือกลงทุนสุดยอดแฟรนไชส์ที่ต้องการ ซึ่งหาได้ภายในงานนี้ เป็นไฮไลท์ของทุกงานแฟรนไชส์ก็ว่าได้สำหรับแฟรนไชส์อาหารที่คนให้ความสนใจลงทุนมาก ในงานนี้มีหลายแบรนด์ที่เปิดตัวครั้งแรกอย่างเช่น ซึนามิไดฟุกุ ร้านไดฟุกุที่เป็นขนมญี่ปุ่นชื่อดัง หน้าตาของขนมร้านนี้น่ากินมาก และยังมีแพ็กเกจลงทุนราคาไม่แพง เริ่มต้นแค่ 4,999 บาทเท่านั้น หรืออย่างสเต็ก 700 ไร่ ก็น่าสนใจตรงที่พัฒนารูปแบบการลงทุนจากร้านสเต็กสู่การเป็น kiosk ให้คนสนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น ถูกใจคนอยากเปิดร้านสเต็กมาก ซึ่งดูเหมือนว่าบูธนี้จะมีลูกค้าสนใจแวะชมกันเป็นจำนวนมาก สำหรับใครที่อยากมองหาแฟรนไชส์ติดไอเดียที่เหมาะสมกับการลงทุนในยุคนี้ ขอแนะนำให้มากันที่บูธของสุโก้ยเซมเบ้แฟรนไชส์ขนมเซมเบ้หรือหมึกกรีดข้าวเกรียบญี่ปุ่นแผ่นใหญ่ ที่หน้าตาน่ากินมาก มีการพัฒนาหน้าและซอสให้มีความหลากหลาย มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกได้ตามต้องการ ซึ่งก็ดูจะถูกใจลูกค้าในงานนี้ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก หรือถ้าต้องการลงทุนกับแฟรนไชส์สตรีทฟู้ดญี่ปุ่น ต้องไม่ลืมแวะกันที่บูธของเลอมงราเมง ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่ความอร่อยของเส้น ความเข้มข้นของซุป ในงานนี้ถือว่าเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆ และมีคนสนใจขอข้อมูลการลงทุนกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางแฟรนไชส์ก็มีทีมงานคอยให้คำปรึกษา แก่ผู้สนใจลงทุนเป็นอย่างดี แต่ถ้าใครอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องไม่พลาดกับบูธแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยลำที่เปิดมานานกว่า 8 ปี ตอนนี้มี 4 สาขา จัดอุปกรณ์ให้พร้อมเปิดร้าน มีระบบการขาย POS พร้อมการฝึกอบรมด้วย และถ้าใครมาเดินในงานนี้ เราก็เชื่อได้ว่าจะต้องสะดุดตากับบูธของ Japanese Restaurant ที่นำเข้าแฟรนไชส์จากญี่ปุ่นหลายแบรนด์ที่เปิดแล้วในเมืองไทย และจะพลาดไม่ได้เลย ถ้ามาในงานนี้แล้วไม่แวะไปคุยกับพี่อู๊ดเป็นต่อ ที่มาร่วมงานครั้งนี้ในฐานะเจ้าของแฟรนไชส์ชาบูอู๊ดเป็นต่อ ที่ตอนนี้มีสาขากว่า 30 แห่งทั่วประเทศ พี่อู๊ดบอกว่าพร้อมดูแลทุกคนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ให้เติบโตในการลงทุนไปพร้อมกัน ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นธุรกิจมาแรงที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก และอีกหนึ่งบูธที่คนมุงดูขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ลองเข้าไปดูใกล้ๆ คือบูธของอาจุมา สินค้าคอนดอกชีสยืด ปัจจุบันมี 15 สาขา มี kiosk ที่เป็นเอกลักษณ์ มีซอสสูตรพิเศษ ชีสนำเข้าจากต่างประเทศ ลงทุนน้อย คืนทุนไว ไม่มีค่ารายเดือนรายปี แบบนี้คนยิ่งสนใจกันมาก ลองเดินไปมาก็หลายบูธและสะดุดตากับแฟรนไชส์เจิ้นเห่าชื่อ แฟรนไชส์ร้านข้าวมันไก่ ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง โดยเจิ้นเห่าชื่อแปลว่าอร่อยจริง ซึ่งเขาใช้วิธีการทำอาหารที่เรียกว่าซูวี คือการ cooking แบบถนอมอาหารให้การซีลอัดอากาศให้วัตถุดิบรสชาติดียิ่งขึ้น ตอนนี้มี 12 สาขา และใกล้ๆกันเราเจอกับบูธเฮงเฮงเก่ารัฐของบริษัทฟงยินอิมพอร์ตเอ็กพอร์ตจำกัด ลูกค้าส่วนใหญ่มีทั่วประเทศโดยเฉพาะย่านเยาวราช เน้นนำเข้าเก่ารัฐจากต่างประเทศ แบรนด์นี้เพิ่งมาเปิดตัวในงานนี้เพื่อให้คนสนใจได้เลือกสร้างอาชีพได้ง่าย และภายในงานนี้ก็ยังมีแฟรนไชส์ร้านอาหารอีกหลากหลายแบรนด์ที่เห็นแล้วต้องอยากซื้อ อยากลงทุน แต่ละแบรนด์ก็มีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ในตัวเอง เช่นซันโซโก ร้านอาหารสไตล์เกาหลีที่ตอนนี้มี 10 สาขา คนสนใจลงทุนได้อุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า 70 รายการ Benjamin and Friends ที่พัฒนาเมนูสตรีทฟู้ดอย่างปลาหมึกย่างให้ดูน่าสนใจมากขึ้น มีแพ็กเกจสวยงามทำตลาดได้ง่าย I am Pizza สินค้าพิซซ่าที่ขายง่ายขายดี คืนทุนไวกำไรดี มีหลายเมนูให้ลูกค้าเลือกได้ เช่น ซีฟู้ด ฮาวายเอียน เป็นต้น สตูปิดไฟสินค้าเด่นคือเกี๊ยวซ่าทอดที่มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกได้ตามต้องการ ตอนนี้มีสาขากว่า 300 แห่ง ชาบูกู ร้านชาบูที่เปิดมาแล้วกว่า 8 ปี มีสาขากว่า 30 แห่ง มีเมนูหลากหลายทั้งบุฟเฟ่ต์ อาลาคาร์ทและเดลิเวอรี่ บุญตงกี่ ร้านอาหารจีนต้นตำรับสิงคโปร์ โดดเด่นด้วยข้าวมันไก่สิงคโปร์ และกรรมวิธีในการผลิตที่เฉพาะตัว หลังจากจุใจกับอาหารก็ต้องไม่พลาดกับการชมแฟรนไชส์เครื่องดื่มและเบเกอรี่ ที่งานนี้จัดหนักจัดเต็มไม่แพ้กัน แต่ละเมนูเห็นแล้วถูกใจคนอยากมีธุรกิจเครื่องดื่มมาก เริ่มกันที่ไอชาโกโก้ เจ้าของเดียวกับชาไข่มุกไอชา ที่พัฒนาอีกแบรนด์เอาใจคนรักโกโก้ มีหลากหลายเมนูให้เลือกเช่น โกโก้มัทฉะ โกโก้ชาไทย โกโก้กาแฟ เป็นต้น ที่สำคัญในงานนี้มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษให้คนสนใจเลือกลงทุนได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ต่อกันที่บูธของบันนี่เช็คคาเฟ่ที่อยู่ไม่ห่างกัน แต่สะดุดกับสีสันที่สดใส นี่คือแฟรนไชส์คาเฟ่ชานมไต้หวันและขนมซูเฟ่แพนเค้กญี่ปุ่น ที่มีจุดเด่นคือการจัดร้านดึงดูดลูกค้าได้อย่างดี เมนูเบเกอรี่และเครื่องดื่มที่หลากหลาย รสชาติอร่อยมาก ลูกค้าที่เดินในงานผ่านมาที่บูธนี้ต้องมีแวะกันแทบทุกคนเลยทีเดียว แต่ที่ฮิตสุดๆในงานนี้ต้องยกให้กับกาแฟพันธ์ไทย ที่มีลูกค้าต่อคิวเยอะมาก ถือว่าเป็นแฟรนไชส์ร้านกาแฟในเครือของบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน ที่มีการคัดสรรวัตถุดิบเป็นอย่างดี และมีการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ รวมถึงมีการพัฒนาเมนูและการตลาดส่งเสริมโอกาสในการสร้างรายได้ของผู้ลงทุนเป็นอย่างดี แต่สำหรับใครที่กำลังมองหาการลงทุนแบบง่ายๆ เน้นขาย Delivery ขอแนะนำกับ คาคาโอโกโก้เดลิเวอรี่แฟรนไชส์เครื่องดื่มช็อกโกแลตสด ที่เน้นใช้วัตถุดิบชั้นดี สามารถเลือกลงทุนได้แบบไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน มีการฝึกอบรมสอนสูตรการทำเครื่องดื่ม พร้อมส่งเสริมด้านการตลาดให้ผู้ลงทุนมีรายได้ที่มากขึ้น หรือถ้าใครที่มาในงาน TFBO เพื่อจะมามองหาการลงทุนร้านวาฟเฟอร์ ก็ถือได้ว่ามาถูกที่ถูกทาง เพราะในงานนี้ก็ยังมีสุดยอดแฟรนไชส์อย่าง The Waffle มาร่วมออกบูธอีกด้วย ซึ่งมีการ rebrand ใหม่ให้ดูน่าสนใจมากขึ้น มีหลากหลายแพ็กเกจให้เลือกลงทุนได้ตามต้องการ มีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษา โอกาสคืนทุนไวกำไรเร็วมาก นอกจากนี้ยังมีอีกหลายบูธเครื่องดื่มและเบเกอรี่ที่น่าสนใจ เช่นไฮไอชาของบริษัท Lucky Milk and Tea เครื่องดื่มราคาเริ่มต้น 19 บาท แพ็กเกจลงทุน 39,900 ถึง 299,900 บาท มาจิเมะชานมไข่มุก ร้านเครื่องดื่มที่มีสาขากว่า 580 แห่ง รวมถึงมีสาขาในประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ลาวอีกด้วย ดูคาติม ไอศครีมไม่อ้วน สินค้าเพื่อสุขภาพในกลุ่มไอศครีมที่กินแล้วไม่อ้วน มีหลากหลายเมนูให้เลือก มีสาขากว่า 170 แห่ง คอนลาที ร้านชานมไข่มุกเพื่อสุขภาพที่เน้นรูปแบบร้านมีสีสันสดใส และเครื่องดื่มที่ใช้วัตถุดิบเพื่อสุขภาพ ในงาน TFBO เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของแฟรนไชส์บริการจำนวนมาก ทั้งตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติ ธุรกิจร้านซักอบรีด แต่ที่โดดเด่นที่สุดเราขอเริ่มกันที่ Quick Wash แฟรนไชส์ล้างรถอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ลงทุนประหยัดต้นทุนด้านบุคลากร พร้อมรับลูกค้าต่อวันได้มากขึ้น มีเทคโนโลยีการล้างรถอัตโนมัติที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษา พร้อมการวางแผน การฝึกอบรมให้ก่อนเริ่มธุรกิจ ซึ่งมีลูกค้าสนใจแวะเยี่ยมชมบูธเป็นจำนวนมาก หรือที่มาแรงไม่แพ้กันนั่นก็คือ Office Mate Plus แฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อเพื่อธุรกิจแห่งแรกของไทย ที่มีสินค้าจำหน่ายมากมาย มีระบบจัดการร้านที่เป็นมาตรฐานสากล และระบบคลังสินค้าไฮเทคอัจฉริยะ และภายในงานมีการจัดโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้าให้ตัดสินใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น และดูเหมือนว่าจะมีลูกค้าสนใจกันจำนวนมาก หลังจากจบงานนี้น่าจะมีการขยายสาขาเพิ่มอีกหลายแห่งได้เลยทีเดียว และถ้าได้มาในงานนี้ต้องไม่พลาดที่จะมาชมกับบูธ thaifranchisecenter ที่ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจในการนำเสนอแฟรนไชส์น่าสนใจให้เลือกลงทุน และเป็นเว็บไซต์ที่พร้อมช่วยเหลือคนทำธุรกิจแฟรนไชส์ให้เติบโตขยายสาขาได้มากขึ้น มีบริการหลากหลายรูปแบบให้เลือกได้ตามต้องการ ในงานนี้ก็มีทีมงานมาคอยให้คำปรึกษาแก่ผู้ลงทุนสนใจ และมีลูกค้าในงานสนใจกันเป็นจำนวนมาก และถ้ายังไม่จุใจจะลองเดินเลือกดูแฟรนไชส์บริการในงานนี้ก็มีอีกหลากหลายแบรนด์ที่น่าสนใจเช่น บราวนี่ แฟรนไชส์ร้านซักอบแห้ง 24 ชั่วโมง ที่มีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาและดูแลผู้ลงทุนอย่างดี แบร์วอสลอนดี้ ร้านซักอบรีดตลอด 24 ชั่วโมง ที่ให้บริการครบทั้งเครื่องซักอบผ้า และตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ Wash Enjoy ธุรกิจเครื่องซักอบผ้าหยอดเหรียญจากเกาหลีที่มีสาขามากกว่า 900 แห่ง สำหรับงาน TFBO 2022 ไม่ได้มีแค่ธุรกิจในประเทศเท่านั้น แต่ในงานนี้ยังมีแฟรนไชส์จากต่างประเทศเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยแบ่งเป็นโซนต่างๆ เช่น Korea Pavilion และโซนแฟรนไชส์ญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องไม่พลาดที่จะเข้าไปชมสุดยอดแฟรนไชส์เหล่านี้ ซึ่งมีหลายแบรนด์ที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากให้ได้ชมกัน เริ่มจากโซนของเกาหลีได้แก่ คาเฟ่บรมบรมแฟรนไชส์ร้านกาแฟเกาหลีที่ก่อตั้งในปี 2012 จุดเด่นคือการคั่วเมล็ดกาแฟที่พิเศษมาก จูสึ ต๊อกโบกิ แฟรนไชส์อาหารเกาหลียอดฮิตที่พัฒนาเมนูให้มีความหลากหลายน่าสนใจมากขึ้น นอรังชุงดักแฟรนไชส์ไก่เกาหลีดำเนินธุรกิจมานานกว่า 13 ปี มีสาขาในเกาหลี 600 แห่ง ซอแรคันเมกี แฟรนไชส์บาร์บีคิวเกาหลีใต้ ก่อตั้งในปี 2007 มีสาขา 220 ในเกาหลี คิงคองพูแดจิแก แฟรนไชส์ร้านพูแดจิแกที่มีจุดเด่นในเรื่องรสชาติและพัฒนามาสู่ระบบแฟรนไชส์ยำเซม แฟรนไชส์ร้านอาหารเกาหลีที่ก่อตั้งในปี 2001 มีสาขากว่า 240 แห่งทั้งในเกาหลีและต่างประเทศ ซึ่งต้องยอมรับว่าโซนแฟรนไชส์เกาหลีล้วนแต่มีความน่าสนใจ แต่เชื่อว่าอีกหลายคนที่อยากลงทุนอาจกำลังมองหาแฟรนไชส์จากญี่ปุ่นที่ฮิตในบ้านเรามาก งานนี้ก็มีหลายแบรนด์ให้เลือกลงทุน เช่น H&G Thailand ฮากาตะ ฮานามิโดะ ซาเรียว กินเซน โคมุกิ โคนาโมโนะ มาชิดะ โชเทน นากิยะ เนลอิตโตเกียว โชไทอานเซคันลิสต้องยอมรับจริงๆว่างาน TFBO 2022 ปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่และมีแบรนด์ธุรกิจเข้าร่วมจำนวนมาก สอดคล้องกับความต้องการของคนในยุคนี้ที่กำลังมองหาโอกาสและช่องทางในการลงทุน หลายคนกำลังคาดการณ์ว่าในปี 2566 ควรเลือกลงทุนอะไรดี ซึ่งในงานนี้มีคำตอบที่เราต้องการ นอกจากนี้ยังมีเวทีกิจกรรม การสัมมนา การให้ความรู้ในด้านของการลงทุน และการทำธุรกิจต่างๆ ล้วนแต่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจอย่างมาก สมกับเป็นสุดยอดงานที่พร้อมสร้างอาชีพ พัฒนาธุรกิจให้ผู้ลงทุนเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และงานดีๆแบบนี้ หากจัดขึ้นอีกครั้ง เชื่อมั่นว่ามีคนสนใจเข้าร่วมจำนวนมากแน่นอน เอาไว้ครั้งหน้ามีงานดีๆที่ไหน รับรองว่าเราจะไม่พลาดมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ